เอาละครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lazy Farmer อยู่กับผมโอชาวไร่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำกันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาทำ quest ในเกม The NewZ จัดการซอมบี้ ห้าพัน ตัวกัน เราก็จะได้เป็น skin เอ็ม ซี เอ หนึ่ง กระบอกนี้เลย ผมเตรียมตัวมาเรียบร้อย Go เราเริ่มจากเอารถ รถดีกว่านะ นี่เลย เดี๋ยวรถตุ๊กๆผมหน่อย ตอนนี้มีน้ำมัน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความทนทานเหลือเฟือ มาเลยเหล่าซอมบี้ ผมพร้อมแล้ว ปิงสี่ร้อย ผมแย่ ผมแย่แล้วมั้งเนี่ย เอ้ยเอ้ย เซิร์ฟดึง โอ้โห อือหือ นี่มันแก๊งซอมบี้เหรอ ซอมบี้โคตรเยอะ ปิงเก้าร้อย ผมตุย ทุกคน ผมตุยแน่นอน ผมตุยแน่นอน ถ้าเกิดยังปิงแบบนี้ผมไม่รอด รอดไหมวะ ก็ยังรอดอยู่นะ เฮ้ย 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 โอ้ ซอมบี้ฝั่งนู้นอย่างเยอะเลยครับ เอ้า เอ้า <laughs> เอ้า เกิดอะไรขึ้น เอ้า <laughs> เอา เอารถวิ่งเอง รถวิ่งเอง <laughs> อะไรนะ เอา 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 ไปไหนแล้ววะนะ ใครขับรถผม อะไร เอารถซอมบี้ตี เอ้า โอ้ย ผมตาย ผมโดนซอมบี้ ผมโดนซอมบี้ลุมแทง โอ้ อะไรเนี่ย แล้วเงินผมไม่พอเกิด ปิง ปิงฆ่าผม ซอมบี้ตีผมอยู่นู่นน่ะ แท้แท้ศพผมอยู่นู่นน่ะ จบแล้ว จบแล้วครับ เงินก็ไม่มีอีก เศร้าเลย เปิดมาถึงแล้วก็ตุยโชว์ไปก่อนหนึ่งที ผมไม่น่าลงจากรถเลยจริงๆนะ จำไว้เลยครับ ถ้าปิงเยอะเราไม่ต้องลง เราขี่รถวนไปก่อน เดี๋ยวเราจังหวะให้แบบว่าเซิร์ฟกลับมาดีก่อน โอ้โห ต้องรอสองนาทีอีก ค่าใช้จ่ายหมื่นห้า เงินก็ไม่มีอีก เงินมีหกพัน สองนาทีของผมก็หายหมดแล้วมั้ง จบข่าวแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวไว้ก่อนก็ได้ครับ เอา เอ็ม สี่ ไป แล้วก็เอา เรามีอะไรนะ อาวุธชุดเกราะ เดี๋ยวชุดเกราะธรรมดาไปก่อนก็ได้ไป ถึงมันจะไม่ค่อยเข้ากับธีมหน่อย เอ้ย เปลี่ยนได้นี่หว่า แล้วก็ใช้อันนี้ แล้วก็ชุดเกราะ นี่ไง ชุดเกราะกอริลล่าไง เออ อาวุธระยะใกล้ไม่ต้องครับ ส่วนกระเป๋าเราจะเอากระเป๋าใหญ่ไปเลยดีไหม จะไปเอากระเป๋าใหญ่ข้างล่างก็ได้มั้ง แล้วถ้าเกิดของหายอะ ของหายก็ออกมาอีกรอบหนึ่ง ช่วยไม่ได้ เอายาไปสักห้าอันก็ดีนะ <laughs> โอ้โห อะไรของยาวะนะ ต้อง ต้องอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ ต้องอย่างนี้ห้าอัน ติดยาไปก่อนครับ เฮ้ย ติดยาไม่ใช่ ไม่ติดยาอย่างนั้นนะ หมายถึงเราพกยาไปด้วยก็ดี เออ ของมันต้องใช้ไง เอาแม็กไปเพิ่มสักยี่สิบแม็ก จัดการซอมบี้ตรงนั้นก่อน ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะเนี่ยยี่สิบแม็กเนี่ย อ่ะ เกิดได้ยัง เกิดได้ยัง เกิดเถอะ ถือว่าผมขอละ เออ เกิดได้แล้ว เกิดแล้วผมไป รีบเลย ปิงเล่นผมหนักว่ะทุกคน รถขับเองก็มาว่ะ นี่แหละที่ผมบอกว่าผมไม่อยากเล่นเซิร์ฟที่แบบปิงเยอะๆ มัน มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ แต่ผมก็มายืนอยู่ในเซิร์ฟตั้งนานแล้วนะ มันก็ไม่ได้มีปัญหานะ ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ย ว่าแต่วันนี้ อ่า YouTube ก็ไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอ ช่องแชทอะ ทำไงดีวะเนี่ย มีใครอยู่ไหมครับ ลองพิมพ์สติกเกอร์สักตัวหนึ่งให้ผมได้ไหม อยากรู้ว่าสถานการณ์กลับมาปกติหรือยัง อุตส่าห์ลงไลฟ์แล้วขึ้นไลฟ์ใหม่ ผมยังไม่ได้ยินเสียงจืดจืดเลยนะ จืด ไม่ใช่ว่าต้องรีคอมสักรอบอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงจืดจืด โอ้ มาถึงซอมบี้ตบ อืม อืม ผมแค้น ผมแค้นไอ้ซอมบี้ดงเมื่อกี้เหลือเกิน ประมาณหนึ่งตัว เฝ้าศพผมเลยนะ โอเค เราลงไปเก็บของของเราก่อนครับวิยังรู้สึกว่าปิงปิงเราเรื่องอยู่นะเนี่ย โอเค เราจะแอบไปเก็บของ เอาเลย ผมเก็บของผมคืนได้ละ มาเลย ผมพร้อม ถึงแม้ชุดเกราะเราจะแบบไม่ค่อยตึง เราใส่ชุดเกราะสีแดงดีไหม ใส่ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าครับ แต่ก็ แต่ก็ใส่ไปเถอะ ใส่ไปเถอะ เพื่อพลังป้องกัน ไง ควงแม็กโชว์ด้วย บอกเลยว่าอย่างแม่นปืนนี้ ยิงระยะไกลน่าจะสบายๆหรือเปล่า เราไปเก็บรถเราก่อนดีไหม เดี๋ยวรถหาย ยังจะห่วงเก็บของอีก เออ กลัวรถหายแต่ห่วงเก็บของอยู่ สุดยอดไปเลยครับผม ลากซอมบี้อีกดีกว่า อุ้ยปิงสี่ร้อยว่ะ เสียวอีกแล้ว จริงๆนะเสียวอีกแล้ว งั้น สี่ร้อยน่าจะพอได้อยู่มั้ง น่าจะนะ น่าจะ ลงรถช้าเอาเรื่องครับ รู้สึกว่ายิงไม่ค่อยถนัดมือเลยครับ เราชินกับการเล่น อาร์ พี เค แล้ว พอมาเล่น เอ็ม สี่ นะ แต่เป้ามันตรงมากเลยนะ ต้องใช้ความเคยชินซะหน่อย โอ้โห ระยะไกลยังโดน อื้อหือ โคตรคม ลองเล็งดูนะ โชะ โอ้โห เป้าตรงจัด เอา ไอ้ตู้อะ เป้าตรงจัดเลยวะปืนนี้ เอาไปคนละเม็ด นี่เอาไปคนละเม็ดพอ อือหือ ก็แม่นเอาเรื่องอยู่ เออ ก็แม่นเอาเรื่องกระเบื้องแตก ยิงแบบใช้ฮิตบ็อกซ์ ตอนนี้จัดการไปแล้วหนึ่งร้อยตัว ไม่ขนามือผมเลยวะ จริงๆนะ อืม ทางไหนก่อนดี ฝั่งนู้นก็น่าไปครับ ด้านหลังก็ดีว่ะ ด้านไหนดีวะ ด้านหลัง ด้านหลังด้านหน้า ตามมันรอบเลยแล้วกัน ถ้างั้นนะ ตัดสินใจไปด้านหน้าแล้วกันครับ ปีม ปีด เฮ้ย ชนอะไรเนี่ย ชนก้อนหินเหรอ เอ้า รถ <laughs> รถผมสิง โอ้ย โดนซอมบี้ตีไปหนึ่งที ซอมบี้วิ่งปิงปิงวะนะ วิ่งปิงขนาดนี้ผมจะยิงยังไง ถึงแม้ผมจะแม่นขนาดไหนก็ตาม ไปสี่ห้า ปิงสี่ร้อยอ่ะ ผมควรจะเล่นอยู่เซิร์ฟนี้จริงๆใช่ไหม ถามจริงๆเถอะ สี่ร้อยเลยเหรอพี่ ไปสุด รถติด ไปกันต่อ อืม ปิงสามร้อยผมก็ไม่อยากจะทนนะจริงๆ สามร้อยก็เสี่ยงอยู่นะ ยิงลมคมจัด เรียกซอมบี้ซะหน่อย ซอมบี้คือแบบว่า ความรู้สึกช้ามาก <laughs> คือยิงไปตั้งนานแล้วกว่าจะตุย เดี๋ยวนะ ตุยปะ ตุยปะ เออ อืม โอเคครับ อันนี้คือเคลียร์แล้วใช่ไหมเนี่ย ทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้อยู่ ได้เวลาเปิด มองกลางคืนแล้วหรือเปล่า แต่ก็ยังพอมองเห็นซอมบี้อยู่นะช่วงนี้ ยังพอทนอยู่ ยังพอทน เงี้ยน เงี้ยนเงี้ยนอะไรเงี้ยนเงี้ยนอะไร ยันเงี้ยนเงี้ยน รอบวงครับผมรอบวง มองไม่เห็นละ เปิดมองกลางคืนดีกว่า เฮ้ยบอสก็มา บอสก็มาด้วยเหรอ ต้องเอาปืนยิงบอสหน่อยละ โอ้โหยิงบอสไม่เข้า ยิงเยอะจัดยิงบอสไม่เข้าเลยครับ เมื่อกี้เสียงปืนใครวะ มันมีคนจ้องจะขโมยรถผมอยู่เนี่ยเก็บรถก่อนแล้วกัน เพราะจังหวะนี้ลัด ผมอุตส่าห์ลากซอมบี้ครับ ลัดยับ ลัดแบบไม่สนใจใยดี แสดงว่าเขาก็น่าจะทำ quest แน่เลยครับ quest ที่ว่า ใช้ปืนอันนี้เอาอะปืนตะปูอะ มี night vision ซะด้วยมีครับผม night vision เฮ้ยนี่ไง YouTube แจ้งเตือนแล้วโอเคเลย ก็ยังชั่วหน่อยที่ผมขึ้นไลฟ์ใหม่ อาจจะแบบว่ามาช้านิดนึงครับแต่ก็โอเคอยู่ดีกว่าไม่ไม่มีการแจ้งเตือน เราต้องระวังให้ดีเลยครับเวลาถ้ามีคนมาใกล้ๆเรานะเขาอาจจะเก็บรถเราไปก็ได้ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีคือการเก็บรถก่อน ไปดีกว่า แยกย้ายดีกว่า แล้วพี่ทำให้ผมตาบอดทำไม เอ้าผมไม่รู้ไงครับ แต่นี่คือมันมองไม่ค่อยเห็น ปกติมันมองเห็นผมก็ไม่ค่อยอะไรไง นี่ก็พอมองเห็นอยู่ ไปละ ตรงนี้มีคนเราพยายามหลีกเลี่ยงจุดที่มีคนครับ เดี๋ยวโดนขโมยรถ เดี๋ยวจะยุ่ง ถึงราคาจะไม่แพงมากก็จริง คันนี้ ห้าหมื่น ก็ห้าหมื่นอยู่นะ ก็ยิงซอมบี้หลายตัวอยู่นะ เขาจะตามผมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ปิงสามร้อยวะ อยากย้ายเมืองอยู่ครับ แต่ว่าเมืองอื่นเหมือนจะไม่ เซิร์ฟอื่นอะนะ มันก็จะซอมบี้น้อยอะ อันนี้ซอมบี้ถือว่าเยอะเลยครับ เพราะไม่มีคนมาฟาร์ม อืม มันก็จะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีเหมือนกัน นี่คือของแต่งครบเลยปะเนี่ย เอฟ หก ใส่แล้ว อันนี้ใส่ได้ อันนี้ใส่ได้ โอเค ใส่ให้หมด แล้ว เอ็ม สี่ อ่ะ ผมถอดกระสุนแล้วก็ทิ้งเลยแล้วกันทั้งนั้น จะได้ไม่ต้องซ้ำปืนครับ ไปคนละหมับ เอาไปคนละหมับ มีย้อยซะด้วย นึกว่าใครพิมพ์ แล้วผมจะนี่ยังไงอะ จะลากซอมบี้มาตรงนี้ยังไงนี่ ผม ผม สองร้อยตัวแล้ว แป๊บเดียวเอง ด้วยความรวดเร็วทันใจ อือฮือ ระวังอย่าฟาร์มเพลินนะครับ ดูคนให้ดีด้วยนะ ว่าคนเมื่อกี้เขายังอยู่หรือเปล่า เขาอาจจะดักเล่น อาจจะรอขโมยรถคุณอยู่ก็เป็นได้ อืม เพราะฉะนั้นผมไป พยายามเคลื่อนย้ายด้วยความรวดเร็วครับ อย่าอยู่กับที่นาน ให้เขาพยายามตามเราก็ตามไป ปรีด นี่ผมอุตส่าห์ไม่ยิงบอสเลยนะ กะแบบว่า อ่า เขาอยาก ใครอยากตีบอสก็ตีไป ผมตีซอมบี้ธรรมดาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันตาลายเอาเรื่องนะเนี่ย การใช้ Night Vision เราห้ามมองริมๆครับ ต้องเล็งตรงกลางไว้ ซอมบี้ไม่เห็นเยอะเลยตรงเนี้ย ไม่ค่อยน่าฟาร์มเลยครับ น้อยเกินไป น้อยเกินปุยมุ้ย เอา ลงรถแบบขึ้นก้อนหิน เป๊ะเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้แถวนี้เลย สองร้อยเจ็ดสิบ ไปกันต่อครับผม อืม อุ้ยแถวนี้ซอมบี้เยอะใช้ได้ เยอะใช้ได้เลย รอบนี้ผมไม่ตีบอสดำนะครับ เราจะพยายาม อ่า เคลียร์ซอมบี้ให้ได้เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้ แล้วเมืองที่มีซอมบี้เยอะผมก็ไม่รู้นะว่าเมืองไหน บางทีอาจจะเป็น airport ก็ได้มั้ง airport น่าจะเยอะสุด จากการคาดเดา เสียงใครบีบแตรวะ ปี๊บปี๊บปี๊บเสียงรถผมเหรอ เสียงปิงเหรอ ผมคิดว่ามีคนเอารถมาบีบแตรปี๊บปี๊บปี๊บด้วย ยิงบอสดำจนเบื่อละผมอะ ยิงไม่โดนเลย ต้องแบบนี้ครับ ไป ไป ลากซอมบี้มาซะหน่อย โอเค จุดนี้อันตรายครับ เราจะ ไปด้วยความรวดเร็ว ใกล้จะสามร้อยตัวแล้ว เรียกเรียกเรียก รวมพลกันหน่อยแล้ว อุ้ยแถวนี้เยอะอะ แถวนี้เยอะจริง ตอนนี้รถเราจะครึ่งหลอดแล้วครับ เดี๋ยวจบเวฟนี้ผมต้องซ่อมรถหน่อยละ แต่ว่ารถนี้ถึกใช้ได้เลยนะ ตั้งแต่ใช้งานมานี่คือแบบ ซอมบี้ตีไม่ค่อยเข้าครับ พังยากจริงๆ แต่ว่าถ้าจะวิ่งฝ่าดงซอมบี้นี่ไม่ดีนะ <laughs> ดูซอมบี้หวดดิ ฟูฟับฟูฟับฟูฟับ หลายมือจริงๆ